สวัสดีครับทุกท่านครับสถานีวิทยุมหาจุฬาเชียงใหม่ FM 106 MHz ขอนำเสนอข้อคิดเพื่อชีวิตเป็นสุขรวบรวมข้อคิดจากที่ต่างๆมานำเสนอ วันนี้เสนอตอนข้อคิดจากพระอาจารย์หลวงพ่อพุทธธาตุพิขุกล่าวไว้ว่าข้าพเจ้าเป็นคนมีความสุขที่สุดเพราะข้าพเจ้าทำให้ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกลายเป็นสิ่งที่พอใจไปหมดแม้แต่ศัตรูทั้งนี้เพราะเหตุอย่างเดียวคือข้าพเจ้าเป็นนักศึกษา ที่อยากใช้ตัวชีวิตจริงๆเป็นบทเรียนความขมขื่นที่เกิดจากศัตรูเป็นบทเรียนที่หายากที่สุดและศึกษาได้ยากที่สุด